สวัสดีครับอยู่กับช่อง SINGHA THE KOP channel อีกแล้ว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 วันนี้ไม่เอาหน้าขึ้นนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมานานมากประมาณ 1 เดือนแล้ว1เดือนนะครับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายเนี่ยลงคลิปการเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับบนเส้นทาง ทางหลวงมอเตอร์เวย์นะครับ เพราะว่าช่วงเวลานี้นะครับกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่ง ทำคลิป ครับเมื่อวานเนี่ยวันเสาร์นะครับที่ 20ไปวันเสาร์ที่ เท่าไหร่นะ วันเสาร์เมื่อวานนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปนั่งดูเกมการแข่งขันของ Villa The Kop Villa PK 53นะครับเล่นบอลลีก APD YY ครับนะครับนัดที่ 2 ที่เจอกับ เตรียม อุดมศึกษานะครับ เตรียมน้อม สุวินทวงศ์ก็ได้มีโอกาสได้ลง ทำการแข่งขันในครึ่งเวลาที่หลังที่2ครับในนัดแรกเนี่ย รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดวันนั้นไปเล่นที่โรงเรียนปฐมคงคาก็ได้ ชนะไป8-0นะครับวันนั้นก็ทำประตูได้1ประตูจากการโมงจากลูกเตะมุม วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสได้ลงครึ่งหลังเช่นเดิมนะครับเช่นเดิมในตำแหน่งเดิมก็คือตำแหน่ง MD นะครับ ไม่ใช่ MD CB ครับ วันนี้ตำแหน่ง CB ยืนคู่กับคู่ซีของเขาคือ น้องต้นแทนนะครับต้นแทน วิธีการเล่นเกมการแข่งขันนี่ก็ค่อนข้างที่จะ มี ความแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะในเรื่องของจังหวะบอลสปีดบอลและความเร็วเนื่องจากว่าตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นสกอร์ออกมานี่ก็ ค่อนข้างจะท่วมท้นนะครับท่วมท้น ในชุดแรกเนี่ยในชุดแรกก็เป็นผู้เล่นตัวหลักลงไปก็ยิงไป8ลูกนะครับ8ลูกใน ครึ่งเวลาแรกครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็ ชุด2เนี่ยนะครับ ชุด2ที่เป็นตัวผู้เล่นที่เป็นตัว ชุดรองของชุดหลักเนี่ยก็ทำไปอีก3ประตูนะครับก็จบไป ด้วยสกอร์ที่ท่วมท้นนะครับสกอร์ที่ท่วมท้น จบสกอร์ท่วมท้นนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นบันทึก การแข่งขันนะครับนี่นะครับในช่วงท้ายๆของเกม การแข่งขันยูท APD League นะครับซึ่ง ในหลายๆจังหวะในการเล่นเนี่ย ก็ มีโอกาส ได้สกัดลูกมีโอกาสได้เซตเกมขึ้นมาในค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะว่า ตัวผู้เล่นอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าตัวผู้เล่นของ ทีม อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับความสามารถ ตัวต่อตัวตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความสามารถแตกต่างกันนะครับอ่ะโอเค ก็ จบนะครับจบ คลิปไว้ ครับเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยว มีโอกาสเหมาะๆแล้วก็ทำคลิปการเดินทางทำคลิป ไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆแล้วก็เหมาะกับช่องตัวเองนะครับ ไม่ได้หวังผลรายได้อย่างที่บอกนะครับว่าแต่ว่าเป็นการบันทึกเรื่องของเรื่องราวของครอบครัวเรื่องราวของ ลูกชายนะครับ เอาไว้เผื่อจะย้อนดูนะครับในโซเชียลมีเดียนะครับก็ฝากติดตามนะครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับว่าโอกาสหน้าเนี่ยจะทำคลิปในรูปแบบไหนนะครับไม่มีเงื่อนไขไม่มีรูปแบบนะครับไปเรื่อยๆโอเคปิดคลิปไว้ แค่นี้นะครับบาย